เปลี่ยนการอาบน้ำให้ฟินขึ้นอีกขั้นด้วยแปรงอาบน้ำไฟฟ้า ROMI ตัวนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าการอาบน้ำนะคะยังดีกว่านี้ได้อีกนะคะ ขอแนะนำแปรงอาบน้ำไฟฟ้า ROMI ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแปรงระบบไฟฟ้าค่ะชาร์จแบตใช้งานนะคะ มีสี่หัวให้เลือกใช้งานกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หัวใยสังเคราะห์นะคะ ตัวนี้นะคะขัดกับสบู่นุ่มๆนะคะ ฟินสุดๆไปเลยค่ะ หัวหินขัดส้นเท้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยขัดส้นเท้าที่แตกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นหัวแปรงซิลิโคน และก็หัวแปรงนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยสครับผิวแล้วก็ผลัดผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ การใช้งานก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มค้างก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ ตัวแปรงนะคะยังสามารถเพิ่มระดับได้นะคะ เพียงกดที่ปุ่มเปิดอีกครั้งนะคะ ความแรงก็จะขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยค่ะ เราสามารถใช้ขัดผิวตอนแห้งแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าตัวแปรงนะคะไม่ทำลายผิวเลย ขัดกันได้แบบสบายฟินๆกันเลยไปนะคะ ยิ่งถ้าเราขัดคู่กับตัวสครับนะคะ ก็จะทำให้การผลัดเซลล์ผิวได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้ผิวดีกว่าที่เคยนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ